กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ช่องของ สมาย ฟรีสปิน เหมือนเดิมเลยนะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Secret of Cleopatra นะจ๊ะในเว็บของ Slot XO Casino นั่นเองนะเพื่อนที่เรามาเล่นกันในวันนี้นะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับค่ายเกมนี้นะคะเพื่อนวันนี้สมายก็มีทุนแค่ 200 กว่าบาทนะคะเพื่อน เราก็ จะขอ เริ่ม bet อยู่ที่ 2 บาทนะคะ นี่เลยถ้า bet 2 บาทก็จะมีการซื้อ free spin ที่ 150 บาทเราก็จะกดซื้อไปเลยนะคะ จะได้จบจบเนาะ
Okay.
มาดูนะคะเพื่อนว่ามันจะเป็นยังไงคะทุนน้อยซื้อฟีเจอร์ฟรีเกมนะคะ ห้ามลงดำ มาได้อยู่นะทุกคน บวก 2 แล้วนะตอนนี้ บวก3มาขอสุดท้ายขอหมุนตันสุดท้ายนะ แป๊ว อ่ะโอเคไม่เป็นไรนี่นะ bet สูงสุดอยู่ที่200 บาทนะคะทุกคนแต่เราจะเล่น bet ที่20 บาทนะคะ ทุนน้อยแต่ใจใหญ่นะคะทุกคน โอ้โหดอกนี้88 บาทเลยนะทุนน้อยอ่ะ ถ้าซื้อก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทแต่เราไม่มีเงินถึงนะเราจะซื้อที่ bet 2 บาทเหมือนเดิมนะคะทุกคน มากด later นะคะ ทุนน้อยซื้อฟีเจอร์นะคะทุกคน ไม่เข็ดไม่จำกับการซื้อฟีเจอร์เลยนะ นี่ได้มา10 free spin นะคะ โอ้ยง่วงนอนเฉย ห้ามลงดำนะ ได้อยู่ ห้ามลงดำอีกรอบ โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลงดำแล้วนะ สวยค่ะ บวก4หมุนตันเลยนะทุกคน มาดู bet 2 บาทนะคะ โอ้โห ตัวแพงมานะ ยังไงยังไง เข้าไม่เข้า เข้าฟรีเกมในฟรีเกมนะคะทุกคนบอกแล้วนะทุนน้อยแบบเราก็สามารถเล่นได้นะคะทุกคน เว็บเกมนี้ใช่ย่อยเลยนะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ วายเข้านะคะทุกคนขออีก โอ้โห ได้อยู่นะคะได้อยู่นะเกมนี้นะ คีโอพัตตา Secret of Cleopatra scatter มานะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งนะ ไม่เป็นไรเพื่อนๆอย่างน้อยตอนนี้เราก็คูณ21แล้วนะคะ มายังเหลืออีกตั้ง10ครั้งเนี่ย โอ้โห นี่ big win จ้า84 บาท mega win นะคะก็ถือว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้ก็ก็ยังดีนะ มาได้ตั้ง84 บาทตัวแพงนะ scatter มาอีกแล้วทุกคน เนี่ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ นะทุนน้อยก็เล่นได้นะคะทุกคน super mega win นะคะ160 บาทนะคะวันนี้นะเรามีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนท้ายคลิปนี้นะคะทุกคนว่าโปรโมชั่นพิเศษของสมายที่สมายจะพูดไปนะมันจะเป็นอะไรนะคะต้องติดตามนะคะต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะคะบอกเลยว่าจุกๆนะคะเพราะว่าจะได้เงิน ได้รับเงินเพิ่มจากสมายอีก100 บาทเลยนะ โอ้โห87 บาทนะคะทุกคนดวงตาเข้ามานะ โอ้โหวายเข้าตอนนี้คูณ33มาอีก ขอคูณเยอะๆจัดหนักหน่อยทุนน้อย โอ้โหเพื่อนคูณ37ได้มา118 บาทเลยนะคะ วันนี้ใครมีเลขเด็ดบอกด้วยนะ ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วอาจจะซื้อไม่ทันนะคะ ลอตเตอรี่ตอนนี้ก็คงไม่ทันนะทุกคน45มา กุบกิบจ้าบอกเลยดอกนี้กุบกิบ270 บาท ทุนน้อยเห็นไหมได้กำไรดีอยู่นะทุกคนไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะนะคะ เบ็ด2 บาทเองนะจ๊ะบอกเลย ตัวแพงเข้า โอ้โหอีก นิดนึง วายเข้าก็ดี โอ้โหตัวแพงเข้าอีกแล้ว เข้าอีก ทุกคน บอกเลย11คูณ65โอ้โห715 บาททุกคน super mega win นะโคตรสุดเลยเกม Cleopatra ของเว็บ Slot XO Casino นะคะสำหรับค่ายเกมนี้ก็บอกไปแล้วนะว่าเป็นหนึ่ง user สามารถเล่นได้ทุกค่ายเกมนะสมัยชอบระบบของตัวเกมที่เป็นแบบนี้นะที่มันสามารถเล่นได้ทุกค่ายนะเพราะว่าเราไม่ชอบเล่นค่ายเดียวนะคะเราชอบไปทุกค่ายเกมนะ มา โอ้โห146 บาทตอนนี้เราได้มาที่ 1,453 บาทแล้วนะคะทุกคน เอาดิมาว่ะ73แล้ว เข้าไหมเอายังไง โอ้โห ดอกสุดท้ายท้ายสุดนะคะ แน่ โอ้โหเพื่อนบอกเลยทุนน้อยแตกมาขนาดนี้ต้องตบมือแล้วนะ 1,599 บาทเลยนะคะที่สมัยมาเล่นเกม Secret of Cleopatra เกมนี้นะคะใครอยากจะลองเล่นไปเล่นตามกันได้นะสำหรับโปรโมชั่นของเว็บเกมนี้นะต้องฝากขั้นต่ำ300 บาทแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของ สมาย ฟรีสปินนะคะก็จะได้รับเพิ่มอีก100 บาทถ้าหากว่าใครสนใจก็รีบไปตามกันเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะแต่ก็ ไม่แนะนำเนาะให้น้องๆไปเล่นตามนะก็รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมโปรโมชั่นดีๆที่เราบอกกันไว้นะจ๊ะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจ้าบ๊ายบาย